แจ็คกี้ลบหรือรถทับ
ที่อื่นก็มีให้เบิกเยอะ
ก็จะเบิกตรงนี้ เป็นไงจบไหม อุ้ย
อุ้ยโอ้โห
อุ้ยประชาชนดูดิประชาชน ประชาชนถ่ายรูปไปด้วยฮะ ประชาชนเป็นพยานให้ผมนะแจ้งตลอดนะฮะตลอดแจ้งตลอดให้ผมด้วยนะฮะ
ไอ้เดี๋ยวของพี่มันดูเหมือนกระตุกบางช่วงปะ
อะไรนะ
มันไม่ได้กระตุกตลอด
ใช่ไม่กระตุกตลอดแต่ส่วนมากจะกระตุก
อยู่ดีก็กระตุกอ่ะ
ใช่ส่วนมากกระตุก
ไม่ได้โอเคเท่าไหร่อ่ะ
เอ้าหอยมาทำอะไรอ่ะ สวัสดีครับว่าไง พอไม่ต้องนัว
หนูพาแม่มาเปลี่ยน
แล้วนี่ไปพาโคโยตี้ที่ไหนมาเนี่ย
แม่หนู แม่ทูนหัวหนู
ที่ไหนพามาใส่ชุดนี้เนี่ย
แต่งตัวสกินนำมาเลยนะ
กำลังจะพาไปเฮียพอจะมีโทรศัพท์
ที่คุณเคยปะ
กลิ่นขมคอมาเลยนะ
เฮียรีบไปไหนไหม
ไม่รีบไปครับทำไมเหรอ
แหม
หนูจะพาแม่มาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็หาโทรศัพท์ให้
เหรอ
ใช่แม่จะย้ายมาอยู่กับหนูที่นี่
มีเอาอันนี้ไป เป่าเบอร์อะไรจ๊ะ ไหนพูดสิ อ่ะ หอยพี่ขอเงินเปลี่ยนเสื้อผ้าสัก200สิยืมก่อน329มาเจอกันพอดีเลยนะ ถามเองสด
ๆงั้นแม่ไปเลือกก่อนนะหนูไปกดเงินก่อน
โอเคครับ
แม่อย่าไปนัวเฮียเขาล่ะ
ใช่อย่านัวเฉินมาล่ะเข้าใจไหม
โอ้ยชาตินี้แค่ครั้งเดียวก็พอเลยที่ตาบอดอ่ะไม่ต้องตาบอดซ้ำซ้อนหรอก
แต่งตัวบ้าแต่งตัวบอยแล้วดูผมไว้ผมทรงอะไรเนี่ย
เดี๋ยวว่าอย่างนี้
นะแต่งตัวอะไรเนี่ย แต่งตัวได้ทุเรศมาก
จริงไม่เถียง อย่าหาทำ
คือจะให้มันดูแบบเซ็กซี่กระชากวัยหรือไง
อย่าขยี้สิแค่นี้พอแล้ว
ใช่ไหมหรือไง คืออยากให้มันดูแบบว่าแบบเสือสาวเหรอหรือไง
เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับเพิง
โอ้โหนี่เฮียควงสาวคนใหม่อีกแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ นี่แบมแบมเขามาเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาเพิ่งมา
เฮียสวัสดีครับ
ไอ้นี่มันทักซีซัว เขากัดขานะเว้ยอย่าทักซีซัวไอ้ห่า
ใช่ยังไม่ได้ฉีดยาด้วย
โอ้โห
เอออย่าซีซัวทักไอ้พวกนี้นี่ ทักไม่เรื่องโดนแดกแขนฟรีๆนะมึง
แม่กระเป๋าอะไรอ่ะแม่ แม่
296
มันเกงสีลายแปลกๆไว้เฮีย
โอ้ยแม่ อากาศมันก็ไม่ร้อนขนาดนั้นนะ
มือไม้สั่นไปหมดแล้วนี่
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนกางเกงก่อนละกัน
ไม่ได้เสื้อก่อนเห็นหัวนมแล้วนะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเฮียเฉินอยาก return ทำไง
ไม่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 
หมายถึงว่าไม่เหลือไม่เปลี่ยนหรืออะไร
ปูมาแบบนี้
หรือไง
เฮียไอตัว
ปูมาแบบนี้
เท่
หอยแม่ใส่ชุดอะไรดีที่มันดูเรียบร้อยเรียบร้อยน่ะ
แม่ใส่ไงแม่ก็ไม่เรียบร้อย
ทำไม
ที่แน่ควรใส่กางเกงก่อนนะ
จริง
เจอตอนเย็นก็ได้ ทำไมอยากเจอ
เป็นไงชุดนี้น่ารักปะ
แม่อย่าเลยหนูว่าย่อละ
เจอไหน
เฮียเฉิน
ครับ
รู้เรื่องเฮียหลงไอ้ยัง
ทำไมเหรอ
เฮียหลงเครียดเครียดน่ะ
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
พูดไม่ได้คนเยอะ
ทำไมอ่ะโป๊เหรอ
วันนี้น่าจะไป
เฮียล่าสุดมีคนไปยัง
ไหนว่าไง หลงอยู่ไหนนะหลงอยู่ไหนแล้วคือเครียดๆเลยอะไรไปคุยข้างนอกไป
อุ้ยอย่าทุบอย่าทุบ
ไม่ใช่ไม่ใช่โทรศัพท์ติดมืออ่ะว่าไง ว่าไป
เหมือนว่า
ว่า
เหมือนเขาจะมีลูกเพิ่มอะ
อ๋ออ่าแล้วไงต่อ
แล้วก็
แล้วไง
เป็นลูกที่แบบมันไม่ได้เป็นเด็กนะ มันโตแล้วด้วย20 ปีแล้ว
อ่า
ยังพอจะรู้ไหม ว่าเป็นลูกใคร
จะรู้ไหมว่าเป็นลูกใคร อ๋อหมายถึงไอ้เนี่ยเหรอเรื่องพิงค์อะเหรอ
ใช่
ก็พิงค์มันเป็นลูกไอ้หลงนี่
แต่หนูถามแล้วนะว่าให้ตรวจ DNA ไหมแล้วเขายังไม่ให้ตรวจอ่ะ
มันก็คงไว้ใจมันแหละมั้งมันก็คงไม่รู้จะมีเหตุผลว่าจะตรวจทำไมแล้วใครขโมยรถกูวะเนี่ย
อ้าว ชิบหายละ
ไอ้โคเมตัวนี้หายไปไหนเนี่ย
แล้วไม่เขียนไม่ล็อกรถ
เปล่าเฮียขโมยมาอีกทีเหมือนกันเห็นจอดแล้วโรงพยาบาล
ชิบหาย
แม่งเงย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรถถูกก็ได้
ใครแม่โมยวะ
เมื่อคืนอ่ะไอพิงกี้มันแบบเครียดมากเด็กมันแบบสับสนทางความคิดอะค่ะจิตแพทย์หอยหอมเลยก็เลยต้องทำงาน
เหรอยังไงต่อ
ใช่ก็เลยพาน้องไปจัดลำดับความคิดอะค่ะไม่รู้ตอนนี้โอเคขึ้นยังแต่เมื่อวานก็คือโอเคขึ้นแล้ว แต่ว่าเฮียหลงอ่ะเหมือนจะเครียดนะเพราะเมื่อเช้าอ่ะยังนั่งเปลี่ยวนั่งแบบนั่งเยี่ยวอยู่คนเดียวอยู่เลย
เครียดเรื่องหมายถึงว่าเครียดเรื่องลูกเนี่ยนะ
ใช่
เครียด
เพราะว่าเขาไม่ได้คุยกับพี่หมวยนานมากแล้วไง
อ๋อ
ใช่
แล้วไงต่อ
แล้วเขาจะเข้าไปคุยยังไงพี่หมวยเขาก็ไม่ได้อยากคุยด้วย
ขนาดนั้นเลย
ใช่
ไม่หรอกมั้งเราคิดเยอะไป
น่าจะดีนะ
ไอ้เฮียต้องดูเพื่อนหน่อยนะ หรือว่าเฮียยังดูตัวเองไม่ไหวเลย
เออช่วงนี้ตัวเองยังแย่อยู่เลย ชีวิตพี่เฉินโอระเวงมากเลยตอนเนี้ย แต่ที่เราพาพี่เฉินไปเอารถก่อนสิ
ได้
ขับให้มา
พี่เชื่อดีครับ
สวัสดีครับเพิง
ไม่ได้หรอ
เอาก็ไปไปเอารถมาก่อนสิ จะไปไงกันหมด3 คนไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อุ้มขึ้นมา ขับรถที่ไหนอุ้มมันได้ นี่รถใครมาขโมยใครมาเนี่ย
รถหนู
ไม่หนูนะหนูหาอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้
รถหอยหอมเนี่ยแหละ
อ๋อ
สวยไหม
สุดยอดเลยสีโคตรปั่นเลย
หนูไม่ได้เลือกเองอ่ะ
ใครเลือกให้อ่ะสองเลือกให้เหรอน่ารักจัง
ถ้าเป็นไอ้สองแล้วหนูขายรถทิ้งเลยอ่ะ
ก็เกินไป
พี่คอนเนอร์เลือกให้ เฮียหนูจะพูดเรื่องนี้พอดีแหละ
น้ำเน่า
เฮียโหยเสียใจว่ะ
โอ้โห มาซาเท่ใช่นะ แจ็คกี้ลบหรือรถทับ
ที่อื่นก็มีให้เบิกเยอะ
ก็จะเบิดตรงนี้ เป็นไงจบไหม อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยประชาชนดูดิประชาชน ประชาชนถ่ายรูปไปด้วยฮะ ประชาชนเป็นพยานให้ผมนะแจ้งตลอดนะฮะตลอดแจ้งตลอดให้ผมด้วยนะฮะ แจ้งตำรวจให้ผมด้วยนะถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ฝากแจ้งตำรวจด้วยนะครับ ฝากแจ้งตำรวจด้วยครับ ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
คุณตำรวจ ปถูกทำร้าย
คุณตำรวจคุณตำรวจ ช่วยด้วยครับไอรถคันสี คันสีมะนาวคันนั้นนะครับมันเอาปืนไล่ยิงผมกับหมอครับตอนนั้นจอดอยู่นั่นน่ะมีพยานครับมีพยาน ใช่ครับคันนี้เลยครับคันนี้เลยครับ คุณตำรวจตำรวจ สวยตำรวจจับเลยจับเลย ตำรวจผมเอาความถึงที่สุดจับเลยจับมาเลย
กระทืบเลยกระทืบเลยกระทืบเลย
จับมาเลยผมเอาความถึงที่สุดจับมันจับมัน จับมันเลยจับมันเลย
ไม่ต้องให้เขารู้ก็พอแล้ว
จับมันจับมันจับมันเดี๋ยวมันก็ไปก่อคดีจับมันเลยผมจะเอาเรียกค่าเสียหายด้วยมันยิงผม
ไปเลยงี้ยาวงี้ยาวงี้ยาว
จับเลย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  เออสวยโอ้สวยสวยขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า หอยไปเดินไปคดีกับมันก่อนเรียกค่าเสียอุ้ยอุ้ยตำรวจช่วยด้วยครับ
เฮียไปรับแม่ให้หน่อย
เออเดี๋ยวไปรับให้
อยู่ร้านเสื้อไปรับแม่ก่อน
เคลียร์ตรงนี้ก่อนสิจะเรียกค่าเสียหายมัน โอ้ยขอบคุณพระเจ้าตำรวจช่วยชีวิตไว้
หมอเจ็บ
คุณตำรวจช่วยด้วยครับคุณตำรวจช่วยด้วยครับคุณตำรวจช่วยสวยครับ สวยครับ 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 โอ้ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าผมรอดตายแล้วขอบคุณพระเจ้าคุณตำรวจช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับผมอยู่ในมือคุณตำรวจผมปลอดภัยแล้วครับ
อุ้มมันไว้ค่ะล็อกมันไว้ค่ะเดี๋ยวมันหลุดออกมาค่ะ
เดี๋ยวมันหลุดออกมา ทำไมสับแปลกๆวะ
คุณตำรวจเรียกค่าเสียหายครับผมนั่งอยู่บนรถผมโดนยิงครับคือผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมมันสมรรถภาพทางเพศผมเสื่อมมากครับคือทำให้ผมเยี่ยวผมรู้สึกว่าผมเยี่ยวไม่ออกเลยครับตอนเนี้ย
ค่ะแล้วคือเขายิงเข้ามาค่ะ
ใช่ครับ
หอยค่ะทะลุ
ใช่ครับ
มาซิลิโคนนะคะซิลิโคนมัน
โอ้โห
แพงมาก
ทะลุหอย
ทะลุหอยด้วย
ซิลิโคนด้วยค่ะคุณตำรวจ
เขาทะลุหอยกันแล้วเราไปกันเถอะ
เออแต่ผมขอเรียกค่าเสียหายครับผมขอเรียกค่าเสียหายผมเอาค่าเสียหาย ได้ครับ
แล้วใครจะไปรับแม่กูเนี่ย
หอยไปรับเจอสนอ หรือจะให้พี่ไปรับเออเดี๋ยวไปรับเองเดี๋ยวรับให้ เออเราก็ได้ตังค์แล้ววะ หาตังค์ใช้หน่อย เฮ้ยสิบไรอะเร็วๆสิ
ใครอ่ะ
ชาคริส
อาฉีเหรอ
ชาคริส
หอยอ่ะ
ขึ้นรถมาเร็ว จะไปไม่ไป
ไม่มีรถไปหรอกนะเลยขึ้น
เฮ้ยทำไปเล่นตัว โอ้โห ได้อะไรหมอ ทำไปเล่นตัว ไม่ปล่อยเดินกลับกระบุญแล้วจะบอกให้
นี่จะไปไหนเนี่ย
มาสนอไง
มาทำอะไรอ่ะมาจับเหรอ
มานี่ดิมาแจ้งความดิโดนยิงดิ มาเร็ว หอยก็โดนยิงเหมือนกันโดนยิงที่หอยเลย คุณตำรวจมาแล้วครับ ตำรวจครับ
มันนี่ไหนครับมันไหน
แจ่ม
เอาไปเลยครับ
เฮียหนูว่าเฮียแต่งตัวเด็กไปนะ
เป็นไรไม่รู้
ก็กระชากไวนิดหน่อยไม่ชั่วคราวก่อน
ตำรวจเขาบอกไม่ใช่เฮียเมื่อกี้
อ้าว ไม่ใช่เฮียคือ
เขาบอกว่าไม่เหมือนเฮีย
ไม่ผมขอโทษผมเพิ่งเข้าประเทศมาไง
อ๋อผมแต่งตัววัยรุ่นไปหน่อยเหรอ
เจ๊หอยต้องไป
เขาไม่กล้ารักษา
หรอว่าไงว่าไง เดี๋ยวพี่ตามไปน้องมาเคลียร์คดีก่อนเออ
เคดีเรื่องอะไรวะ
พี่ขับรถมาแล้วโดนคนเอา taser ยิง พี่ได้ค่าเสียหายมัน ไอ้ชักกี้ไงไอ้ชักกี้
กู
เออไม่รู้จักวะ
เออโอเค
ขออนุญาตล็อกมือไว้
คุณตำรวจครับผมเรียกค่าเสียหายครับ
ได้เลย
มันคือเครื่องสังหารเคลื่อนที่ผมบอกเลยมันอันตราย
เคยเข้ามาทางนี้เลยครับ
ไม่ผมขอยืนข้างนอกเดี๋ยวเผื่อมันทำร้ายผม
นั่นครับเอาไปแล้ว
คุณตำรวจดูดิเอาสิเอาสิเอาอยู่แล้วเออจับไปจับไปสวยสวยสวย คุณตำรวจผมบอกเลยมันคือเครื่องจักรสังหารจับตัวมันดีๆล็อกมันไว้แน่นๆเลย แล้วผมจะเอาตังค์ด้วย คุณตำรวจผมจะเอาตังค์มัน
ล้อหลอกเรียกเราล้อหลอก
มันล้อหลอกด้วย
พี่เขียวครับเขาไม่สำนึกเลยครับ
ใช่ครับ
เขาโดนจับแท้
นี่โดนข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับ
ใช่ครับ
ยอมความไหม
ไม่ยอมครับไม่ยอม
เบาๆหน่อยนะเบาๆ
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ฟันก็แปลงแต่กูก็งงว่าเป็นแมงได้ไงวะเพื่อน
ถ้าโดนทำร้ายร่างกายผู้เสียหายไม่ยอมความไปโดนค่าปรับ3,000นะครับ20 นาทีนะเรา
ไม่แล้วผมโดนบนรถเลยนะครับแล้วคิดดูมันชนรถผมด้วยครับชุดใหญ่เลย
ชนรถด้วยเหรอ
ใช่ครับ ฮัลโหลไอซิง ว่าไง
วันนี้ไม่ได้ส่งของนะขอพัก
เออ
แล้วโปรโมทตอนไหนอ่ะ
อะไรนะ
โปรโมทหนังตอนไหนอ่ะ
โปรโมทหนังตอนไหนไม่รู้ว่ะไหนโบบิลลี่อ่ะ
ยังไม่เห็นเขาเลยอ่ะ
เออแล้วมันก็มา
โอเคบอกผมด้วยนะ
เออ
นี่เราไม่สำนึกเลยนะ
ไอ้กูปิดแอร์ได้หนาววะ
หอยจะแจ้งหอยจะแจ้งหอยจะเรียกค่าเสียหาย
ปิดไปเลย
ไอ้เขียวใครเขาแอบดูเลยนะเสื้อแดงน่ะ
โอ้ย
เราไม่เห็นเขาแอบ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ลูกใจเย็น
นี่ขนาดทำมาแล้วเนี่ย
เขาทำได้แค่นี้ครับ
ทำไมทำแม่งอีก
มันปริข้างนึงต้องกลับไปเย็บกลับไปเย็บค่ะ
นี่ขนาดทำมา
ทำได้แค่นี้ครับทำได้แค่นี้งบหมด
นั่นน่ะดิ
ยังเป็น900 จีกูได้เวน
หอม
เขาดี
ทำมาข้างเดียวอะเปล่า
ขออนุญาตจ่ายค่าปรับนะครับ
นะครับ
ปรับ 3,000 นะครับสองคน
ผมรู้ละกรมตำรวจรวยเพราะใคร
ครับ
ค่าปรับนะผู้เสียหายไม่ยอมความนะครับแล้วคุณอาเฉินจะเรียกค่าเสียหายใช่ไหมครับ
ไอ้เสื้อแดงก็
ใช่ครับใช่ครับแล้วคือมีประชาชนตัวนั้นเห็นครับคือผมไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยครับไม่มีปีมีคุยเขาก็ทำกันอย่างเงี้ยผมจะเรียกให้หนักเลยครับผมบอกเลย
โอเคครับ
แล้วปัญหาคือหมอด้วยครับ
ของค่าปรับนะครับ
ครึ่งหนึ่งค่าปรับโดนอะไรบ้างครับ
โดนทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับ
ครับ
3,000นะ
ครับผม
จะเห็นเรียกได้ 1,500 นะครับ
โอ้โห
ทำร้ายนี่ทำร้ายหน่วยงานด้วยเหรอ
เขาเอาปืนยิงหอยค่ะยิงหอย
อะไรนะ
ตรงแยกแลนด์มาร์คเลยค่ะ
เขาปืน
หอยเหรอ
คือหมอขับรถมาใช่ไหม
คิดว่าหลง
เห็นเฮียเฉินถูกยิงร่วงปัก อย่างเงี้ยมันก็เลย
ใช่ครับ
คุณทำ
เทียบก่อนเทียบก่อน
ดูมันครับดูมันครับก่อกวนครับเป็นก่อกวนด้วย
พี่เขียวเอาเขาถอยเลยเขาเรียกหอย
หอย
เรียกหอยเลยเหรอ
ถูก
เขาเรียกหอยอยู่พี่เขียวเอาถอยหน่อย
แล้วคิดดูเขาเอาปืนยิงหอยด้วยครับโหดมาก
นี่พยายามฆ่าหมอเลยนะเนี่ย
ใช่พยายามฆ่าผมว่าพยายามฆ่า
หมอเห็นนะคะถ้าแจ้งความ
ปืนยิงหอยเลยเหรอ
เขาบอกว่าหมอจะเป็นพยานเขาเลยบอกว่างั้นเขาจะเป็นพยานแล้วเขาก็ยิงหมอ
ถูก
เลยค่ะ
ถูก
สงสาร
ใช่ใช่
มากเลยอะหอยทำอะไรผิดหรอ
ถูก
หอมไม่น่ารักตรงไหนอะไม่หอมแต่มันจะเลยเป็น
ถูก บอกว่าจับหอยไปเถอะไปผมไม่เอาละ
ปวดหัวเลย
ปวดหัวว่ะเออจับหอยไปเลยจับหอยไปเออสวย
ฮะ
อ้าว
เอ้า
นี่โอ้โหนี่เลียหอยจนสลบเลย
ซิลิโคน
เลียจนสลบเลย
ซิลิโคนทำ
แม่งเลียจนล้ม
จนล้ม
เรียกหมอให้
เลียจนล้มโคตรเจ๋งเลยว่ะ
เลียจนล้มเลยโอ้โห
เลียจนล้ม
โอ้โหแม่งเลียจนล้มเลยว่ะ
หอย
ไม่ติดใจให้มันรู้ไป
โดนยิงหอยแล้วยังจะโดนเรียก
โอ้โหนี่ที่มาของคำว่าเลียจนล้ม
โอ้โหเลียจนยิ้มไม่ไหว
นายสุดยอดมากชักกี้
เชี่ยเจ๋งว่ะ
ไม่ได้หลังต้องกดไลค์ถูกไหมของพวกนี้
เฮ้ยอยากลองโดนเลียจนล้มบ้างไหม
ไม่
เอาละ
ผมไม่ทำอะไรเลย
รอหมอรอหมอถ้าเขาไม่ได้ทำ
รอหมอรอหมอรอหมอ
โอ้โหเลียจนล้มของจริงจัด
เปิดประตูให้หน่อย
ของจริงเลียซะ
เอ้ย
ไม่แต่ต้องรับผิดชอบนะเนี่ย
ถูก
ทั้งยิง
ฟิล์มจดไว้อะ
ทั้ง
เอากะเพราไก่อะจดเอากะเพราไก่
พี่ชักกี้รับผิดชอบโดยการแต่งงานเลย ขอแต่งงานเลย
แต่งงานนะครับนี่ต้องแต่งงานแล้วนะ
ต้มยำด้วยนะ
ใช่ต้องรับผิดชอบ
ได้เมียเฉย
ฮะลงไปเรียนเลยเหรอ
มึงได้เมียเฉยเลยทีนี้
ลงมาเรียนซ้ำด้วยเหรอ
โอ้โห
โอ้โหจิต
อำมหิตคน มึงนี่มันอำมหิตคนจริง
อีกคนนึงก็กระเสาอีกคนก็กระเฮี้ยนกระหือรือ
เจ็บไปทั้ง
ลองคู่เลย
ๆ ใจ
นี่เขาตามไปเรียนหอย
พี่เขียวบอกว่าเขาจับเขาขังคู่ไป
เออใช่เอาไปขังคู่ไปเลย แต่เอาค่าเสียเอาค่าเสียหายผมเอานะ ผมบอกก่อนผมเอา ใช่ครับผมเอา
เราต้องรอหมอมาก่อนนะ
ครับครับได้ครับ จนอยู่อย่างนี้ฮะ
ปวดหัวเลย
เหรออะไรปวดหัวชักกี้เหรอพี่
ปวดหัวหอยเนี่ย
โอ้โห
หอยไหวนะ
คุณแล้วคุณหลบดูได้ไงเนี่ย คุณเป็นใครเนี่ย
เป็นลูกกระโปรงอะติดตาม
คุณเป็นลูกอะไรนะ
เป็นภาระฮะเป็นภาระ
เป็นของใครเป็นของใคร
ของคุณหนีมาติดภาระมาด้วยฮะ
ชื่ออะไรเนี่ยนะคุณชื่ออะไรเนี่ย
กิกิฮะ
กิกิ
ไม่ยอม
ใช่
นี่เขาเป็นลูกกระโปรงคุณเหรอ เป็นตำรวจ
ภาระดีกว่าเรื่องภาระดีกว่า
ข้างซ้ายหรือข้างขวาพี่
ก็ใช้คำแปลกมากเลยฟังก็แปลกๆอยู่เหมือนกัน
ฟิล์มสั่งข้าวได้ข้าวเอากะเพรา
กิกิกระโดดทีนึง เอ้าหมอลอส
โล
อ๋อหมอเลียบ
พี่เขียวตัวทีครับพี่เขียว
อ๋อหมอล่วง
วันนี้ก็เรียกไม่ถูกหรอก
สรุปหมอชื่อหมอก็หมออะไรนี่ก็ที่หมอที่ผมเจอไม่ใช่เหรอ หมอรามไม่ใช่เหรอ
หมอโรส
คุณหมอครับเขาเรียนจนล้ม
หมอลอส
จบครับมาล็อกใส่กูต่อไม่จบไม่จบ
โอ้ยหมอไม่น่ารักษาขึ้นมาว่าดูแล้ว ปล่อยตายเถอะ
ใครยิงหอย
คนหนึ่งโดนเรียนจนล้มคนหนึ่งน่าจะทนกลิ่น
เขายิงหอยใช่ไหม
คะ
แล้วก็ไปยิงหอยนะ
อยากทำด้วยอะไรครับเนี่ย
ใช่
หมับเข้าให้
เออ
ยิง
จับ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 ใส่กุญแจมือจับกุญแจใส่กุญแจมือ
เด็กคนนี้ลูกเต้าเหล่าใครเนี่ยชื่ออะไร
พยายามฆ่านะครับเนี่ย
โอ้โห
ชื่ออะไรอะหอยเด็กคนเนี้ย
แม่งแทงกูในสอนอเลยเอาไม่
เอ้าตายหาใคร
เดี๋ยวไม่ให้หนัก
นอนอยู่เท้าเนี่ย
สายหาโดน
เอาไม่ให้หนัก
โดนแทงกันดิ
เด็กคนนี้ชื่ออะไรอะ
เดี๋ยวไม่ให้หนักเดี๋ยวไม่ให้หนัก
เดี๋ยว
เรียนไปเยอะเลยทีเนี้ย
กี้เวนมันเป็นลูกเฮียโทนี่มันเป็นเด็กสารยาม
จะให้หนักจะเรียกให้ตาย
ไม่เขียนนี่เขาโดนคดีอะไรอ่ะ
เฮ้ยคุณตำรวจครับแล้วเออ
ร่างกายแล้วก็ที่แทงเลยที่แทงต่อตำรวจ
คือ เขาแทงเขาตรงท้องผมอ่ะอ่ะ
ดูแลเขาเลยหมอดูแลเขาเลย
คุณตำรวจผมเจ็บตรงช่วงบริเวณท้องครับ
เฮียเราต้องใส่คดีเพิ่มหนูไม่อยากเจอเฮียในนรก
คือเขาทำอย่างนี้คือเขาพยายามจะฆ่าผมนะคุณตำรวจ
ครับพยายามฆ่า
พยายามจะฆ่าหมอใช่ไหม
ต้องเรียกพ่อ
ผมว่ารวยผมว่ารวยสอนอรวยผมบอกเลย
เหตุบริเวณสอนอด้วยเนี่ย
ก็ต้อง
แล้วเขาแทงตรงบริเวณท้อง
คุณตำรวจปัดมือผมได้ไหมเดี๋ยวผมจะใช้ผมจะให้ของเขา
ให้เลยครับให้เลยที่ให้อะไรเอ่ยที่ให้
ไม่ครับไม่อย่าปล่อยไม่น่าเชื่อครับ
อย่าปล่อยนะหอยแหก
ใจเย็นนะครับใจเย็น
คุณตำรวจครับผมจะเรียกค่าเสียหายให้ถึงที่สุด
อนุญาตยึดอาวุธก่อนนะปากฉลามนะแล้วปืนนี่ไม่น่าเกี่ยวเนาะ
ผมจะเรียกค่าเสียหายให้ถึงที่สุดครับ
เอาไปเอาไปเอาไป
ไอ้เขียวอย่าถือเลยหนักโห
ถือมาแล้ว
ทรงอาวุธเยอะซะด้วย
ปลดมือนะ
นี่อ่ะค่าเสียหาย
ตำรวจเลี้ยงเลย ให้1,500นะครับ
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋าเบอร์329ครับ
ตำรวจ
มันให้ก้อนหินผมครับจัดการมาเลยคุณตำรวจผมเอาค่าเสียหาย ผมจะเอาค่าเสียหายครับ คือมันทำอย่างนี้มันเหมือนด่าผมว่าผมเป็นแค่ก้อนกรวดมันดูหมิ่นผมด้วยครับ
นี่ดูหมิ่นนี่ดูหมิ่น
แล้วพยายามฆ่าผมอีกครับอุ้ยผมเจ็บท้องซะเหลือเกิน
ตัวให้ไปสิ
เอา
ไม่ไอ้เขียวแกมีคดี
นะครับนี่แหละนะครับ
เอา
ผมว่าไม่ใช่ผมแล้วแหละ
จบเลยจบเลย
คุณเฉินครับ อันนี้ไม่ได้บอกนะคือเขาบอกว่าจะให้ขยะคุณเฉิน
ไม่ต้องพูดรู้แล้วได้ยินเคียวนี้ผมก็เลย
หมอไม่น่ารักตรงไหนใช่ไหม
เฮ้ยขอบคุณหนึ่งปูนนะครับขอบคุณครับขอบคุณโจ๊กเกอร์สับหนึ่งปูน
เจ
รักไปกันน้อยรักไปกันหนักผมไปมาสมัครครับผมว่าผมครับ
มันหัวแล้วปวดหัวแล้ว
อันนี้จะจบไหม
คุณตำรวจครับเคลียร์คดีให้ผมด้วยครับคือมันจงใจฆ่าอย่างนี้คือมันหยาบหน้าตำรวจ
เจตนาฆ่า
ใช่ครับต่อหน้าตำรวจเลยครับเมื่อกี้คือผมจะเรียกค่าเสียหายได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีเจตนาฆ่าหมออีก
ใช่ครับ
เอาทีละคดี
แล้วนี้คืออันนี้คือเจตนาฆ่าและพยายามฆ่าด้วยนะครับมันสองอันเลยเนี่ย
คดีเป็นทำก่อนได้ไหมแล้วให้นักเรียนตำรวจดูมึงให้นักเรียนตำรวจทำวันนี้จะเสร็จ
ไม่
ใช่ครับผมจะได้ไปจากตรงนี้ฮะ
เออให้ตำรวจเขาฝึกกัน
มึงขี้เกียจแหละ
น่าใช่ป่ะ แต่คุณตำรวจต้องเคลียร์ให้ผมครับ
ทำร้ายหมอนะครับ ค่าปรับ20,000นะ ขออนุญาตใส่ค่าปรับนะครับ
ดูคดีที่ไม่กี่ชั่วโมง
ไม่หมอไม่สลบจิตนาครึ่งนึง10,000
10,000นะครับ
ไม่สลบได้ไงหอยมันนอนแอ่งแมงขนาดนั้น
นางแอก
ไม่แล้วอย่างของผมล่ะครับ แล้วของผมอะฮะ
ของพี่สลบแน่นอนเห็นกระตาเลย
โอ้แล้วคือ
คุณเฉิน
ขยะไปก็พอแล้วค่ะ
เขาก่อคดีแบบนี้คือเขาไม่กลัวตำรวจเลยถูกต้องไหมฮะ
นี่ของไอเฉินมี3คดีก็แจงใบเขียว
ช่วยด้วยครับ
ก็คือจะมีตอนแรกทำร้ายร่างกายหน้าแลนด์มาร์คแล้วก็มี
ฉันกลัว
แล้วก็มีเจตนาฆ่าจนสลบแต่คือทำร้ายร่างกายเนี่ยถ้าไม่ยอมความเนี่ยคือจะเรียกค่าเสียหายไม่ได้ตามกฎหมาย ยกเว้นจะไกล่เกลี่ยกันแล้วก็ยอมความแล้วก็
ให้ไปแล้ว
ถือเรียกค่าเสียหายได้เหรอครับ
ผมให้ไปแล้ว
ถ้าหอยจะเรียกค่าเสียหายจะไกล่เกลี่ยยังไงคะ
ถ้ายอม
เกลี่ยไก่
ถ้าไก่เกลี่ยกันให้ยอมความ
งั้นผมยอมความก็ได้ครับจะได้ไก่เกลี่ยยอมค่าเสียหายครับ
เขายอมด้วยก็ได้ค่ะ
แล้วคือมันแทงผมขนาดนี้ผมเรียกได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เขาเรียก
มันรุนแรงมากเลยนะครับ
ครึ่งหนึ่ง
ค่าปรับ
เขาเลียหอยจนล้ม
750นะ
ฮะ
750นะครับ
มันแทงผมขนาดนี้ผมได้750
ไม่คุณเฉินคือ750ก็คือคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นแบบไม่สลบก็คือยอมความเป็น1,050 นาทีครับแต่ว่า
แล้ว
ทำร้ายร่างกายจนสลบเนี่ย ทำร้ายร่างกายคนจนสลบเนี่ยคือ5,000 30 นาทีอายุความ3 ชั่วโมงซึ่งในกฎหมายไม่บอกว่าเรียกได้ครับ
งี้ผมก็เรียกค่าเสียหายได้สิครับเพราะว่าเขาแทงผมในสน.เลยครับแล้วนี่มันเป็นคดีใหญ่คดี
ไม่แต่ว่ายกเว้นมันจะต้องไกล่เกลี่ยกันทั้งสองคนแล้วก็ยอมความกันไปครับอันนี้ตำรวจอาจจะลดให้ได้
รู้ไหมว่าหิน30 ก้อนมันราคา
20,000ไม่เอาเอาคืนไปเลย เอา20,000แล้วถือว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดคุณตำรวจครับมันไม่จ่ายครับ
คุณตำรวจได้ยินคุณตำรวจ
คุณตำรวจครับมันไม่จ่ายครับ
20,000เยอะไป
20,000ครับก็คือคุณแทงผม โอ้โห
อันนี้ไม่น่าเกี่ยวนะ
พันฟิลแม่ด้วยโอ้ยแม่งอบอุ่นว่ะ
ฟิลแม่
แต่ที่คิดถึงแม่ก็น่าลอง
นะครับเนี่ย
อันนี้คือค่าเสียหาย
มันพยายามฆ่าเลยครับแล้วนี่คือเขาแทงผมในคดีอุกอาจอย่างเงี้ยนะข้างนอกเขากล้าทำอีกเลยครับผมว่าเจ็บฟรีถูกต้องไหมฮะ
ผมให้เต็มที่เลยพันนะ
โอ้โหงี้แปลว่ากฎหมายก็ช่วยเหลืออะไรผมไม่ได้งี้ผมก็ต้องใช้วิธีของผมเองถูกต้องไหมฮะมันแทงผมในสอนอเลยนะครับแบบนี้นี่คือแบบไม่กลัวตำรวจเลยครับแบบนี้
คดีชักกี้แทงหมอกับแทงอาเฉินครับ
พูดถูกต้องไหมครับ
ทำงานนี่อยู่แค่ไม่กี่คนพอเลย
ให้มากันทั้งสอนอเลยค่ะ
ถูกครับคุณหมอ
พี่เวน
ว่าไง
เขาก็เรียก
ตำรวจครับเอาไปทำเคสเลยเราทำเคส
ไม่ก็ถึงบอกว่าถ้าสมมติว่าเขาไกล่เกลี่ยกันได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าเงินในสน.มันไม่มีตามกฎหมายขอเบิกไม่ได้เข้าใจไหม
แก้ครับ
พี่หมวยไม่ให้เบิกให้นะ
อะไรนะเองมานอนไง
คุณเฉินดา
อย่ามาโกหกนอนเลยครับมีคนยืนรออยู่ติ๊กมีอะไรไหม
ข้อหาทำร้ายร่างกายนี่ครับ
ความเร็วของตำรวจ แรงมาถึงตรงนี้
อันนี้โดนคดีอะไรอ่ะ
อ๋อตำรวจ
ทำร้ายร่างกายแล้วก็พยายามฆ่าแล้วก็ก่อเหตุบริเวณสนครับ
เขาแทงผมในสอนอครับ
ใครอ่ะ
เนี่ยครับไอ้ระยำเนี่ยครับ
เขายิงหอยตรงหน้าแลนด์มาร์ค
เอ้า
เขาก็เลียหอยล้มในสอนอด้วย
เลียตรงไหนลูก
ปล่อยไป ปล่อยชักกี้ไปปล่อยชักกี้ไปถูกแล้ว
ตำรวจเลว
โอเคเลียแขน
เรื่องตรงไหนผมไม่ได้เลวก็เขาทำถูกแล้วเขาฆ่าคนเลวอยู่แล้วนี่
อุ้ย
เอาเลยเอาเลย
เสียงคุ้นๆนะเราน่ะตำรวจคนนี้เนี่ย
ได้เลย
ไปชักกี้ไปชักกี้ไปไปชักกี้ไป
ชักกี้
เฮ้ยเดี๋ยวจะปล่อยไปได้ไงอ่ะเอา
ไม่ใช่เหรอโทษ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 จับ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 หยอกหยอกหยอก
เอาคืนมาเอาคืนมาเอาคืนมา
หอยหอมเขาเชื่อจู
เจอกัน
แป๊บนึงนะครับ
ไอ้ประจวด
ปาก
คนกระเป๋าใครอ่ะ
โคตรโฉด
คนผมอ่ะผมให้หมดตัวเลยเอาไปหมดตัว
ไม่ต้องเจอผมยาว
ให้ได้ป่าวะ
ๆมันแขนว่าสัตว์
โอ้ให้ไม่ได้ด้วย
อะไรอ่ะ
หอยแม่รู้แล้วลูก
ขวามาก
เสียงคุ้นๆเดี๋ยวนะเสียงคุ้น
คนนี้เป็นผัวเพราะเขาเรียนหนูจะล้มแล้วก็ยิงหอยหนูต่างหากเขาต้องรับผิดชอบต่อหอยหนู
ไม่เอาหนูเป็นปากมันมันไม่แปรงฟัน
อ้าว
คุณผู้หญิงคนนี้คุ้นๆอ่ะใครวะน่ะ
แม่กู
ใครล่ะ
นี่
เฮ้ยเฮียโทนี่เขาก็เลี้ยงหลานดีนะเขาสอนมึงบ้างไหมแปรงฟันอ่ะอีเวน
แปลงทุกวัน
อ้าวเขียวสรุปคดี
อาจูเหรอ
แล้วก็
ใช่ครับ
เข้าคุกเลย
สวัสดีครับ
ใครอ่ะ
คุณชักกี้จะโดนคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่น
สวัสดีครับคุณแบมแบมหรือเปล่า
แล้วสรุปอาเฉินยอมความไหมครับ
ไม่ยอมผมจะเอาเรื่องถึงที่สุด
ว้าว
เขาแทงผมในสอนอขนาดนี้
อาจูก็หลอก
แปลว่าเขาไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายแต่ถ้าเกิดผมออกไปข้างนอกผมก็จะโดนอีกถ้าอย่างเงี้ยแปลว่าเขากล้าขนาดเนี้ย
โอเคครับถ้าเกิดคุณเฉินไม่ยอมความไม่สามารถเรียกค่าเสียหายได้นะครับ
โอ้โห
จะถือว่าเป็นคำชม
ผมต้องเรียกค่าเสียหายได้ดิเพราะเขาทำผมขนาดนี้แทงผมในสอนอขนาดนี้
ยังมาอยู่กับคนนี้อีกเหรอครับเนี่ย
ผมยอมความผมได้แค่1,500ถ้าที่ผมโดนแทงในสอนอเนี่ยนะ
โอ้ยใครจะอยู่กับมนุษย์คนนี้ มนุษย์คนนี้เนี่ยนะใครจะไปอยู่ด้วย
แม่เราทีมเดียวกันก่อน
คุณตำรวจมันก็ดูไม่ make sense แล้วก็แทงผมในสอนอขนาดนี้ยิงผมข้างนอกอีก ผมเรียกได้แค่1,500แล้วปัญหาคือผมเสียเวลานานขนาดนี้
แบบว่า
เฮ้ย
ดิฉันเป็นแม่หอยอ่ะ
ทำคดีผิดปะเนี่ยทำไมได้แค่1,500ทำคดีผิดหรือเปล่าเนี่ย
นั่นสิคุณตำรวจทำไมมันได้แค่1,500
ไม่ที่จริงคนได้แค่500
ให้แล้ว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 1,500ให้แล้ว
แล้วของหมอเลย
ของหมอ
ได้แค่500ไง
โอ้โหนี่ผมเสียเวลาตั้งนานไม่ไป airdrop ได้แค่1,500
ด้วยนะคะ
79
ไม่น่า
โอ้ไป airdrop ก็ไม่ได้หรอกเสียค่าหมอ
1,500กูหา entertain ได้เยอะกว่านี้อีกแม่
ปัญหาคือ1,500ผมเสียเวลาไปนอนอีก
ให้เยอะไปนะ
คุณตำรวจผมจะเรียก15,000 15,000
ค่ารักษาหมอ
เขาแทงผมในสอนอ15,000
ลงมารักสอนอ
ผมจะเอา15,000
หมดเลยจ่ายหมดเลยทีนี้
1,200 196
ไปไปไป
ขออนุญาตนะครับ
โหงี้ผมแทงคุณตำรวจผมจ่ายให้ไป1,500เนี่ย ผมถามคุณตำรวจก่อนเลยได้ไหม
1,500นี่เขาให้เยอะสุดแล้วนะ จริงๆเนี่ยโคตรเยอะเลย1,500
งั้นผมแทง Ajuu 1,500ผมจ่ายเลย
สภาพเดินยังไม่ไหว
ว่าไม่ต้องถึงมือลุงหรอกจริง
ใกล้ละใกล้
หมับนี่ไงเอาเนี่ย1,500เนี่ย1,500 1,500 1,500 1,500 1,500ค่อยว่าไง
ใกล้ละ
ล้มเหรอ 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 ล้มเหรอ
แม่งตำรวจเร็วสุด
อุ๊ย
ปนด้วยถ่ายรูปไปแล้วตำรวจเร็วเอาลงทวิตก่อน
วางลง
เอ้ยเป็นพยานหน่อยครับเป็นพยานหน่อยครับต้องถือเป็นพยานพี่หน่อย
นะครับผมยังไม่ทำอะไรเลยผม
ต้องถือเป็นพยานเดี๋ยวผมจะลงรูปอะครับผมเจอตำรวจปล้นครับ
น่ากลัวน่ากลัวตำรวจกระทืบ
พี่ Ajuu
ไอ้ถึงไม่ร้องไอ้ถึง
กระโดดทีนึงได้ไหม
สภาพเดินยังไม่ไหวเลย
ถึงไม่ร้อง
คุณตำรวจรบกวนขึ้นไปเปิดประตู
ตำรวจดำมีเงิน3 ล้านมีปากฉลาม